เรื่องขุนช้างขุนแผน มีผู้สันนิษฐานว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในแผ่นดินสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง และเล่าต่อๆกันมาจนกลายเป็นนิยายพื้นเมืองของเมืองสุพรรณบุรี ต่อมาได้มีผู้นำเรื่องขุนช้างขุนแผน มาแต่งเป็นกลอนเสภาเพื่อใช้ในการขับเสภา จึงทำให้เรื่องนี้เป็นที่นิยมและแพร่หลายมากขึ้น ครั้นเสียกรุงแล้วบางตอนก็สูญหายไป บางตอนยังมีต้นฉบับเหลืออยู่ เรื่องไม่ติดต่อกัน พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย โปรดเกล้าให้กวีทั้งหลายช่วยกันรวบรวมและแต่งขึ้น เรียกว่าเสภาหลวง การชุมนุมกวีครั้งนั้น จึงเป็นการประกวดฝีปากเชิงกลอนอย่างเต็มที่ ทำให้เสภาเรื่องขุนช้างขุนแผน มีความไพเราะเพราะพริ้งอย่างมาก อย่างไรก็ตามได้มีนักขับเสภาระยะหลัง ได้แต่งเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผน ขึ้นอีกหลายสำนวน เพื่อใช้ขับเสภาเป็นตอนๆ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ หอพระสมุดวชิรญาณ ได้ชำระหนังสือเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนขึ้น เพราะมีเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนหลายฉบับ ทั้งฉบับหลวง และฉบับราช โดยมีสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ และกรมหมื่นกวีพจน์สุปรีชา ทรงเป็นประธานการชำระ ได้คัดเลือกเอาสำนวนที่ดีที่สุดมารวมกัน จนครบทุกตอน บางตอนก็ไม่สามารถทราบนามผู้แต่ง